สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า komatsu PC 160 LC-8 นะครับ เป็นตัวแรก ตัวแรกเลย ตัวนี้แกะกล่องมาได้ โอ้ ประมาณ 10 ปีพี่น้อง แกะกล่องมาทีนี้ใช้มาได้ ประมาณ 16,000 ครับ 16,000 17,000 ชั่วโมง หมายถึงว่า 17,000 นะครับ komatsu PC 160 LC-8 ตัวแรก เครื่องหลวมพี่น้องนะครับ เครื่องหลวมใช้มาเกือบประมาณ 10 ปี เครื่องหลวม ก็เลยไม่เคยแกะนะครับ เพิ่งมาแกะเครื่อง เพราะว่ารถใหม่ ก็จะเปลี่ยนแหวนลูกสูบประเก็นเช็คหัวฉีดนะครับ 4 หัวสำหรับเจ้า PC 160 LC-8 komatsu ก็ใช้เครื่องยนต์ SAA CD10 นะครับ 7E-1 ตัวนี้รีดม้าได้ 115 ตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ 2,200 รอบต่อนาที สวิง 12 รอบต่อนาทีนะครับ บุงกีอยู่ที่ 0.75 ลูกบาศก์เมตร นี่คือการแกะกล่องมาก็ใช้จนคุ้มนะครับ เพิ่งมาแกะน็อตวันนี้ ตัวนี้ขุดลึกได้ถึงระยะลึกนี่ 6 เมตร 6 เมตรกับ 3 ประมาณ 6 เมตรจุด 3 ประมาณนี้ครับนะ น้ำหนักก็ 17 ตันครึ่งครับ ตีไปเลย 17 ตันครึ่ง ช่วงล่างนะครับ LC ช่วงล่างจะเท่า M0 เลย หรือว่าเท่ารุ่น 8 นี่ครับ โซ่เปลี่ยนมาใหม่แล้ว ยังเหลืองอยู่เลย 7 ตัวนะครับ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวก็จุดประสงค์ผมจะพาพี่น้องมาดูเครื่องนะครับ มาดูเครื่อง โอ้ ตัวนี้ serial 20,000 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น serial 20090เขาสร้างเมื่อปีไหน เดี๋ยวดูพี่น้องอ่านแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ปีไหนเนาะ โอ้ไม่บอกพี่น้องไม่บอก ไม่เป็นไร ประมาณนี้ จุดประสงค์ผมจะพาพี่น้องมาดูเครื่องนะครับ เครื่องไอ้เจ้าสี่สูบนี่ครับนะสี่สูบเทอร์โบ common rail SAACD 107E-1 เขาพาเครื่องนะครับ หมายถึงว่าทำเครื่อง ใช้งบประมาณ 80,000 ครับ เบียดเบียด 80,000 แต่ไม่รวมค่าช่างนะครับ ถ้ารวมค่าช่างก็อยู่ประมาณสัก 90,000 นะครับ ประมาณนี้ นี่ดูปั๊ม เครื่องยกลงเลยพี่น้องเนี่ย ยกลงนะครับ ปั๊มยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่เคยแกะ นี่เป็นปั๊มโคมัสึ160นะครับ เกือบ10 ปี ว่าได้แกะของใหม่นะ ปั๊มยังเปรี้ยอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องจุดประสงค์ครับ หลักๆนะนี่ หัวแอร์นะจุดประสงค์พาไปดูครับ นี่ครับพี่น้องเครื่องยนต์เจ้าโคมัสึ PC 160 LC-8 ก็ช่างป๋าแกเก่งครับ แกเป็นคนใจเย็น แล้วก็ทำได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการหรือว่าเครื่องโคมัสุมีปัญหานะครับ หรือว่าเครื่องรถขุด รถ10 ล้อ รถเกียวทำได้หมดครับ นี่เครื่องทั้งรุ่นเลยพี่น้องเนี่ยโอ้ทองอ่างนี่ใหญ่ เจ้า SAA CD 107E1 นะครับ เป็นเครื่อง4สูบ ใช่ common rail ไหมป๋าอ๋อ เป็น common rail นะโคมัสึไม่ว่าจะรุ่น 8 MO ก็ใช้ 6 สูบ common rail นะครับ70 ก็ยังน่าจะ common rail เหมือนกันนะพี่น้องนะครับ 70 ผมใช้ไอ้ SAA CD 95 ตัวนี้ CD 10 ครับ โอ้ย มีสายเข่าพี่น้องเลยกำลังมวนอยู่ โอ้ไม่ต้องรับครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวโทรกลับพักพวกกัน นี่ครับใหญ่ 115 แรงม้าครับ คันนี้รีดม้าได้ไม่ใช่คันนี้เครื่องนี้พี่น้อง นี่ครับเครื่องก็ไม่ใหญ่แต่มันยาวนะ หลังจากใช้ รถคันนี้เกือบ10 ปีเนาะป๋า ประมาณ10 ปีเนาะ นี่เพิ่งแกะ ตัว SAA CD 107E1 นะครับพี่น้องใช้กับ komatsu PC 160 LC-8 นี่ช่างเป้ครับนะป๋าเป้ แกทำได้ เปลี่ยนแหวนลูกสูบประเก็น แล้วก็เช็คหัวฉีดเนาะป๋า4 อย่าง ประมาณ4 อย่างนะครับ
เป็นปอกเป็นลูก
อ๋อ ใช้ของแท้เลยนี่ของแท้เบิดเหรอป๋า ของแท้หมดปิดฝาแล้วต้องปิดฝาแล้วนี่ครับ เดี๋ยวจะได้ลอง จะได้ยกใส่วันนี้แหละ แม่นบ่ป๋า <laughs> ท่านใดต้องการก็สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 ท่านใดใช้โคมัสุแต่ว่าหรือว่าโคมัสึนะครับรุ่น แต่ว่าไปทำที่อื่นแพง นะครับหรือว่า ไม่มีที่จะทำก็ติดต่อชาติเจริญทรัพย์ได้เลย นะครับ เอามาทำที่นี่ตัวนี้เบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ประมาณ 90,000 ครับ นะ เต็มสูบอยู่ที่ประมาณ 90,000 ถึงไหมป๋า <laughs> นะนี่บวกค่าช่างด้วยนะนี่ ค่าช่างเอาแพงไหมนี่ 10,000 พอไหม 10,000 เนาะออกประมาณ 10,000 ประมาณนี้พี่น้องอาจจะแต่ถ้า6สูบอาจจะไม่เกิน 12,000 ครับ จัดให้เลยหรือไม่เกิน 15,000 <laughs> ถ้าเป็น6สูบก็น่าจะ ใช้งบประมาณ 100,000 แต่ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยน ลูกสูบเปลี่ยนแหวนเช็คหัวฉีด ประเก็น หรือวาล์วอะไรนะครับต่างๆนะ ถือว่าไม่แพง ตัวนี้ซื้ออะไรมาหมดประมาณ เบียดเบียด 80,000 ครับแล้วผมบวกค่าช่างไปอีก 10,000 ก็เป็น 90,000 ป๋าทำอย่างนี้เสร็จนี่ ใช้ได้4 ปีไหม
เกิน
เกินนี่ อ๋อ
อยู่ที่เขา
อยู่ที่คนใช้ด้วยเนาะ
อยู่ที่เขาดูแลได้
ถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งเนาะ โอ้ก็ถือว่าไม่แพง นะครับเดี๋ยวถ้า70เครื่องรวมก็จะมาทำที่นี่แหละ70ก็น่าจะเบียดเบียดกันครับน่าจะประมาณ 50,000 60,000 แต่นี้ตัวนี้ โอ้ยมันโทรมา หยังหลายแต่พี่น้องเอ้ยกำลังมวนอยู่ เป็น4สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำโคมัสึ SAA CD 10นะครับ นี่ ถอดหมดเลย ประกอบครับจะมีรอยกาวติด ตัวนี้ Made in Japan เขียนว่า Japan นี่ครับหัวฉีด เขาเรียกหัวฉีดระบบอะไรป๋าไฟเป็น
เป็นของมันเลยเป็นไฟฟ้าเหรอไม่ใช่
คอมไฟฟ้าเนาะหัวฉีดไฟฟ้าเป็น common rail อ๋อ นี่ครับ แกจะประณีตมากช่าง ทำ ก็ใช้เวลาประมาณถ้ามีอะไรก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ ก็จบนี่ ก็ถือว่าเอาให้พี่น้องได้ชมกันท่านใดอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ทุกค่ายทำได้หมดนะป๋า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโกเบ หรือว่าโคมัสึแคท ได้หมดนะครับ ถือว่าเครื่องยากยากเครื่องมิตซูได้หมดครับพี่น้อง นะ CM 50 C 6 3 4มิอาซานี่ XCMG ฮิตาชิ เอามาเลยครับรถขุดรถ10ล้อจัดให้หมด แล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ตัวนี้จบที่ 90,000 สำหรับ CD 10 วัดรอบเครื่องก็ 2,200 รอบต่อนาทีครับ เจ้า ถามว่าคัมมินไหม มันก็ดู ก็คล้ายๆกันครับแต่ว่าตีตราเป็นโคมัสึนะ รหัสก็ ถ้าเป็น 70 ก็ CD 95 ครับแต่ว่า SAA นำหน้านะ นี่ครับเดี๋ยวจะตามไปดูว่า พอใส่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับไปทำงาน แกบอกว่าได้4 ปีไหมโอ้ได้ขึ้นอยู่คนใช้นะครับ สนใจสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 นะครับหรือว่าเข้าไปดูเพจ แล้วก็ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ครับ ก็เป็นประโยชน์คลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านใดที่ใช้โคมัสึ หรือว่าใช้รถขุด เครื่องรวมต้องการทำเครื่องราคาไม่แพงอะไรแท้ครับ ก็สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้เลยนะครับเพราะว่าเบอร์ช่างนั้นผมไม่ได้ขอครับ <laughs> อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ